นิ้งทักแชทขอโทษนุกหลังไม่มองหน้าค่ะ หลังจากอดีตนางเอกสาวอย่างนิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดา ปัจจุบันได้ผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสได้ป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง ต่อมาทางด้านของนิ้งกุลสตรีก็ได้เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาลค่ะ อาการของเธอนั้นเป็นช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ก็ทรุดลงมาเรื่อยๆ แล้วเมื่อไม่นานมานี้กลายเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าคลิปที่หลายคนเห็นแล้วถึงกับกั้นน้ำตาไม่ไหว ทางด้านของเต๋าสมชาย เข็มกัด และนุกสุธิดา ได้เดินทางไปเยี่ยมเธอถึงโรงพยาบาล พร้อมกับร้องเพลงที่เป็นตัวแทนของพวกเขา อย่างเพลง โลกทั้งใบให้นายคนเดียว ทำเอาทางด้านของนิ้งกุลสตรีนั้นไม่กล้าสบตาทั้งคู่ เพราะว่าร้องไห้ปล่อยโฮออกมานั่นเองค่ะล่าสุดทางด้านของนุกได้ออกมาเปิดใจว่าหลังจากวันนั้นกลับไปทางด้านนิ้งกุลสตรีได้ทักข้อความมาหา พร้อมกับบอกว่าขอโทษนะที่ไม่ได้มองหน้านุกกับพี่เต๋าเลย พี่จะร้องไห้ พี่ไม่กล้ามอง พี่รู้สึกดีใจที่น้องมาหานะ ยังไงก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ